มา เอาอย่างนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ใช่ค่ะเห็นไหมเนี่ย
TAT Family Channel นะคะ
เอทีแฟมิลี่แชร์
อันพี่น้องคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันสิบกว่าวันได้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีเสือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่กับน้องอันก็
สองพันยี่สิบสองไม่ใช่หรอ
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีเสือนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อันทุกคนคะมีหลายๆคนถามมาว่า แม่ตายอ่าทำไมไม่ถ่ายคลิปตอนทำอ่ากายภาพให้น้องอันบ้างเลย อยากเห็น
แม่หนูขอถามอะไรก่อนได้ไหม
อะไรนะคะ
ใครถามแม่
มีค่ะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ ถ่ายคลิปตอนทำกายภาพให้น้องอันบ้างสิอยากดูอยากเห็นอย่างนี้นะคะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจัดให้ตามคำขอค่ะพี่น้องคะ
คำนี้แปลว่าอะไร
ฮะ
คำเมื่อกี้แปลว่าอะไร
แปลว่าก็จัดให้ตามคำขอร้องมานะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิป
อ๋อ
ทำกายภาพให้น้องอันนะคะ
อ๋อ
อันก็
อ๋อ
ถ้าวันไหนแม่ไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ ก็ถึงแม้ว่าทำงานอยู่กับพยายามเฮ็ดให้น้องอันดูมือละค่ะ เพราะว่าเนาะ กล้ามเนื้อขนาดเราแบบเป็นคนปกติอย่างเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อเรายังมีความยึดอะไรอย่างนี้เลย แล้วเนี่ยน้องเดินเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นั่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกล้ามเนื้อก็จะยึดนะคะ เวลาน้องนอนอย่างเงี้ยขาน้องเนี่ยค่ะ ก็จะไม่
เอ้า
เอาผู้ใดโทรมา กุหลาบหวาน
หอมเหรอ
หอมเหรอคะ น้องสาวโทรมา
หอม
น้องหอมโทรมา ลูกพี่ลูกน้องกับน้องอันนะคะ
โอ้
เป็นลูกสาวของน้องโทรมาเล่น
ยเนาะ ตอนไหนไม่โทรโทรตอนถ่ายคลิป
เอารับน้องสิ รับน้องบอกว่าพี่ถ่ายคลิปอยู่
โถเอ้ย
รับน้องบอกว่าพี่ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ตอบแบบ ฉันจะมาฉันเข้ามา
อ้าวไม่รับอะคะ
แป๊บนึง
ก็
หนูเรียกน้องเฉยๆ
ท่า ท่าที่ทำทั้งหมดจะประมาณสิบท่าได้อะค่ะ ก็ทำวันละชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอย่างนี้นะคะ ก็ทำ
ไม่อันนี้คุยกับน้อง
ฮะ เนาะมาดูท่าแรกนะคะทุกคน
แรกยังไงอะ
ท่าแรก เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว
เอามาตั้งไว้อย่างนี้ดีกว่า ตั้งไว้ทางนี้ดีกว่า รู้สึกจะชัดกว่า
เออ
อุ้ย
พี่ โอ
โอเค นี่
พี่กำโอ้ย
ท่าแรก
นาง ถ่ายโทรโถ นะ
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม
สี
สี่ ห้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หก เจ็ด แปดตึงใช่ไหมคะเก้า
จึงสุด
สิบท่านี้ก็เป็นท่าบริหารตรงช่วงน่องช่วงท้ายนี้นะคะข้างล่างน่องนี้โอเค
ไม่ใช่
ข้างนี้
พี่กำลัง
อ้าว ต้องเปลี่ยนข้างอึ๊บ หนึ่ง
พี่กำลัง
สอง
ถออา
สาม สี่
ยอ
ห้า
ท้าย
หก
ไม่
เจ็ด
ไทย
แปด
คอ
เก้าสิบพี่อันช่วยแม่นับหน่อยสิลูก
อี
ตึงไหมคะเนี่ยวันนี้ตึงไหม
บอกคลิปพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ตึงไหมคะ
ไม่ตึง
ไม่ตึงเหรอคะ ตึงไหมคะข้างนี้ตึงไหม
ตึง
ตึงใช่ไหม
ขออนุญาต
ทำข้างละสิบ ข้างละสิบยก
ป้า ทำไมพี่อันไม่รับสายหนู
คุยกับน้องคุยกับน้อง
พี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว
น้องก็โทรได้นะลูกโทรได้อยู่
เดี๋ยวพี่ค่อยคุยด้วย
เอา
ได้ไหม
น้องมีธุระเปล่า
ไม่รู้น้องไม่น้องสงสัยเหงาอีกแล้วมั้ง จะไม่มีคนอยู่ น่าจะใช่
อึ๊บ ท่าที่ออกกำลังกายนะคะทุกคนก่อนคุณหมอ คุณหมอที่เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะเพิ่น อ่านสอนมากเนาะสอนคุณแม่มากคุณแม่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยแม่ก็มาทำให้น้องอันทุกวันเกือบทุกวันทุกวันวันไหนที่ไม่ว่างจริงๆก็จะได้แต่เนี่ย ปั่นจักรยานนะคะเมื่อเช้าก็ปั่นจักรยานไปแล้วรอบนึง ตื่นเช้ามาก็จะให้ปั่นจักรยานไปเลย
คำนี้แปลว่าอะไรอะคำเมื่อกี้
ก็ปั่นจักรยาน พี่อันต้องฝึกพูดนะฝึกพูดภาษาอีสาน
พูดเป็นแต่บางคำอะ
คำไหนบ้างที่หนูพูดเป็น
จำไม่ได้แล้ว
เอาบอกเป็นคำอย่างแน่ลองบอกมาดูลองบอกให้ฟังหน่อย อ่ะโอเค มาท่านี้ทีนี้
ปะโถน้องงง อ่านกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ท่านี้ก็บริหารหน้าขาช่วงนี้
โอ้ยเจ็บ
มันตึงไง เส้นตึง
เอา
อ่า สิบครั้ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้หยุดเลย
อะไรหลุด
ป่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เจ็บโอ๊ย
เก้า
โทรศัพท์หลุด
สิบ
มองมากกว่ากี่ปีแล้วเนี่ยโทรแม่หนูได้โทรศัพท์ตั้งแต่กี่โอ๊ยกี่ขวบ
อู้ เจ็บไหมคะหนึ่ง
เจ็บ
เจ็บบอ
กระดูกหนูมันไม่เท่ากัน
เสียงกึกเลย เนี่ยน้องอันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเวลาอย่างเงี้ยตรงช่วงไอ้สะโพกเนี่ยตรงขาตรงเนี้ยก็จะกึกกึก
แต่มันก็สนุกนะเวลาแบบโทรศัพท์หนูหมดหนูก็เล่นแบบนี้แหละ
นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตึงไหมคะ
เป็น
ช่วยแม่นะได้ได้กี่ยกแล้วเนี่ยได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่รู้ หนูคุยกับหอม
หนึ่ง หนึ่ง สอง
พี่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลัง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อุ้ย
ตัวขานี่อย่ายกสิ
มันไม่ยกไม่จังนะ
เออ
ตายแล้ว ว่าตายแล้ว
สอง สาม สี่ ห้า
เพราะว่าอะไรไม่ทราบ
หก เจ็ด แปด เก้า
เอาแปรงฟันไม่สะอาด
สิบ เหงื่อออกแล้ว เอาเรื่องนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันไม่ได้ให้ทำท่าแม่ไม่ไม่
เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้กี่ยกแล้วงานต้องช่วยนับสิเนี่ย ได้สิบยกหรือยัง
สี่ยก
สี่ยกเองเหรอ เออครั้งนี้ไม่กึกเว้ย ครั้งนี้ไม่กึก สี่
เมื่อกี้ที่ทำก็ข้างนี้
ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบอย่าเอามือดันสิลูก หนูเอามือดันอะ แม่เหนื่อย โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องนะทุกคนนะคะ
หอม
ไม่ใช่ธรรมดาสงสารนี่เลยนะรู้สึกได้เลยว่านักนักรู้สึกได้เลยว่านักกายภาพบำบัดอะทำไมจะต้องแบบ เพราะว่ามันเอาเรื่องจริงๆอะแบบเหนื่อย เหนื่อยมา รับได้
หนูก็รับน้องไปแล้วแล้วน้องก็ตัดไป
หนึ่งสองเอาสัญญาณน้องไม่มีห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยกที่หก ไปแล้ว
หนึ่ง
ยก
สองสามสี่
พี่จะบอกอะไรให้
ห้า หก
เธอมันจำแก่น
เจ็ด แปดเก้า สิบ เอาข้างนี้พอละ นี่ละ โอ้ย ก็จะมีเล่นน้ำนะคะก็จะให้น้องอันเล่นน้ำบ้างปั่นจักรยานบ้างแล้วก็เนี่ยแต่ถ้าตัวเนี้ยก็แม่ก็จะพยายามทำให้ทุกวันทุกวัน
ขออภัย บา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 เว้ย
หนึ่ง ไม่ยกขาขึ้นลูกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหนึ่ง
อย่าบอกนะว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง
โอ้ยน้องโกรธหนู
โกรธทำไมอ่ะ
ไม่รู้
สัญญาณเน็ตไม่ดีบอก สัญญาณเน็ตพี่อันไม่ดีค่ะ
โอ้น้องหรือเปล่าน้องหรือเปล่า
สัญญาณเน็ตน้องไม่ดีไหนแม่ดู
แล้วจะโทรไปทำไม
โทรไปสิหนูไม่หนูตัดสายน้องเหรอ
น้องตัดเองแล้วน้องก็มาโกรธหนูคืออะไร
หนึ่ง สอง สามไม่ยกขาข้างนี้
อ้าวก็มัน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งสองสามเล่นเอาหอบสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ไม่ช่วยนับเด้อแม่ก็จะไปเรื่อยๆเด้อ ไม่ช่วยนะมันก็จะไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่
โอ๊ยเจ็บ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขาข้างนี้แม่บอกว่าอย่ายก โอ้ย เอาเรื่องเด้อค่ะทุกคนค่ะ ทำกายภาพให้น้องงานนี่คือ แม่ใช้พลังไป เยอะที่สุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ้าวแล้วน้องก็โกรธหนูอย่างนี้ไปเลย
โทรหาพี่หวานสิคะ โทรเข้าเครื่องพี่หวานก็ได้
โอ้ยแม่แม่แม่ทับไอ้นี่หนูโย ทับขาหนู
สิบแล้วนะ
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
หอมคงไม่โกรธหนูหรอกมั้ง
โกรธ
พูดอย่างนี้แล้วมันเจ็บนะ
เจ็บอะไร
หอมคงไม่โกรธหนูเพราะหนูเป็นพี่
ขายืดตรงๆ
เมื่อไหร่จะเสร็จ อยู่ขอเป็นลมแป๊บ หนูขอเป็นลมแป๊บ
ตึงไหม
ตึงอยู่
ต้องอันนี้เส้นตึงมากเลยนะเนี่ย <laughs> ขาข้างนี้จะยกตามทำไมแม่นาง
หนูเจ็บ ในคลิปเขาทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หยุดก่อน
อ่ะ
เอ๊ะ แม่ หนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บ
เพื่อนถามผมหาไม่เจอ
เข้าใจแป๊บคือ
โอ้ย
เออ
แม่หอบแล้วค่ะทุกคนค่ะ เลยทำแม่หอบแล้ว
ผมจะเอาไปแล้วผมโหลดมาแล้วแต่ผมหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ แต่เอาเข้าไปแล้ว นี่ส่งส่งไปถามแล้วไม่รู้ยังเก็บไว้อยู่ป่ะน่าจะเก็บไว้อยู่
อืม
นี่แหละคือชีวิตประจำวันของหนู
ใช่ค่ะ ชีวิตประจำวันของหนูค่ะ
เจ็บ
เปิดหาไม่เจอหาในคอมไม่เจอในโทรศัพท์ไม่เจอที่โหลดผมไปเก็บไว้ไหน
เจ็บตรงไหน
เนี่ย
เจ็บตรงไหน
การที่แม่กดเข้ามา
ใช่เราเราต้องล้องานที่เขาแยกตัวเนี้ยมา แล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องของเราลงไปในตารางที่ผมส่งไปนั่นแหละแต่ไม่ที่ที่ผมส่งไปจะมีนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีป่ะนะผมไม่รู้
อืมขาข้างนี้
ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ต้องทำให้จบสิบท่า
ว้าวชีวิตประจำวันหนูหนูขอตายแล้วนะ
ท่าละสิบยก อืม
หนูขอตายแป๊บนะแม่เขื่อเอือเอือ ว้าวว้าวเจ็บเจ็บ
ผมส่งผมส่ง
ให้พักเหนื่อยก่อน ให้พักเหนื่อยก่อน เหนื่อยคนที่เหนื่อยคือแม่ไม่ใช่ใคร
แล้วเดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ เดี๋ยวก็จะไปกรอกในระบบ
อ่ะ อ่ะหนูทำเออหนูทำ ทำ
ทำไม่เป็น
ทำอย่างนี้นี่ อืม ตื่นเช้ามาก็ต้องทำออกกำลังกายทำกายภาพบำบัดก่อน ปั่นจักรยาน
หนูเจ็บ
เจ็บปะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ นะก็ แม่ก็ทำกายภาพ ให้น้องอันต่อนะคะเดี๋ยวจะนานไปสิบเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยสิบเก้านาทีแล้วก็อย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> อะไร
จะมีส่วนร่วม
ยังมีส่วนร่วมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ฮะถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะว่า อ่าเช้ามาแม่กับน้องอันนี่ก็จะอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จเนี่ยก็จะทานข้าวเสร็จน้องอันก็จะปั่นจักรยานปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็จะออกกำลังกายทำกายภาพกันนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
แล้วก็จะมี
subscribe น้องอันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่
ค่ะ แล้วก็จะมีไอ แผ่นร้อน
ไม่พลาด <sighs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องอันลงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายยี่สิบนาทีแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยี่สิบนาที